สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Nampan game Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดู บาง ชายหาดของบางแสนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งก่อนที่จะดูแล้วก็กดไลค์ด้วยค่ะ ก่อนที่จะดูนะคะ เราไปดูกันต่อดีกว่าค่ะ นี่คือชายหาดของบางแสน ตอนนี้เป็นช่วงโควิด ตอนนี้น้องน้ำปั่นขอ ดูในรถละกันค่ะ เห็นไหมคะทุกคนสวยมากๆเลยค่ะ นี่ทุกคนดูสิคะ มีชายหาดยาวมากเลย นี่นะคะนี่คือแหลมแท่นนะคะ มาดูวิวได้นะคะอ้อลืมบอกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิด ยิ่งตอนเย็นๆ จะยิ่งสวยนะคะ ลองมาดูกันได้ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ว้าว ตอนนี้น้ำปั่นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะ Have a nice day. บ๊ายบาย.